สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวขาไก่กันนะคะ เราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณค่ะ นำกระเทียมที่โขลกไว้ลงไปเจียวให้เหลืองและหอมดีเลยค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองและส่งกลิ่นหอมแล้ว ให้ตักใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ นำพริกแกงน้ำเงี้ยวลงมาผัดในน้ำมันที่เหลือจากการเจียวกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมดีเลยค่ะ สำหรับพริกแกงน้ำเงี้ยวสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ วันนี้เราใช้อยู่ประมาณ1ห่อค่ะ ตามด้วยหมูสับค่ะ ผัดให้สุกเลยค่ะ สำหรับหมูสับวันนี้เราใช้อยู่ประมาณ500กรัมค่ะ จากนั้นให้นำหมูสับที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่ลงไปใส่ในหม้อตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ มะเขือเทศสีดาค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำมาผ่าครึ่งค่ะ ปริมาณในการใช้อยู่ประมาณ500กรัมค่ะ ผักชีค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ จากนั้นนำมาหั่นฝอยค่ะ หั่นเสร็จแล้วใส่จานพักไว้ค่ะ ต้นหอมค่ะ นำมาหั่นฝอยเช่นกันค่ะ แตงกวาค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ นำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ กะหล่ำปลีค่ะ นำมาหั่นฝอยค่ะ เลือดไก่ค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ พอเราเตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเรานำขาไก่ที่เราล้างทำความสะอาดไว้ใส่ในหม้อค่ะ ตามด้วยดอกงิ้วค่ะ ดอกงิ้วนำไปล้างทำความสะอาดและแช่ให้นิ่มก่อนนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ผงปรุงรส ผงชูรสเล็กน้อยค่ะ สำหรับผงชูรสใครไม่ชอบไม่ใส่ได้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ เคี่ยวไปจนกว่าขาไก่เราจะมีความนิ่มและเปื่อยเลยค่ะ ใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 30-40 นาทีค่ะ พอขาไก่เขามีความนิ่มและเปื่อยดีแล้วค่ะ ให้นำเลือดไก่ลงไปค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟพร้อมกับขนมจีนและผักต่างๆตามชอบได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวบ้านๆสไตล์ Beer ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ